ยืนรอกันนะฮะ ยืนรอเลยนะครับ สักพักนะครับขอบคุณฮะ แซวกันเล่นๆชอบไหมครับ ได้พักหายเหนื่อยกันยังล่ะ ไม่ได้พักเหรอทำไมเมื่อกี้ไม่ได้พักเราเมื่อกี้เพลงช้านะ เพราะอะไรนะฮะเต้นอยู่ ตัวเต้นหรือใจเต้นครับ ยังว่านะฮะ ถึงเวลาบอกลาหมวกกันสายหน้าแล้วนะครับผม เพิ่งรู้ว่าที่พี่เขาใส่กันเนี่ยมันก็ร้อนใจได้เหมือนกันครับเนี่ยอยากได้เหรอ เกรงใจเขาจริงๆฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ เอาล่ะเมื่อกี้ได้พักกันไปแล้วนะฮะใครมีแรงขอเสียงดังๆอีกรอบนึง ยังมีแรงนะครับเต้นได้นะฮะ สองเพลงสุดท้ายนี่คือแดนยับเลยนะครับผมโอเคเปล่า ร้องไปด้วยกันเต้นไปด้วยกันนะโอเคเปล่า ไปฟังกันเลยมา Oh yeah. Woo! Come on. Yeah. Let's อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถ ยอมทุ่มเทรถลา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทมาไป ไม่มีบท ไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแต่ไม่มัวแต่จะทำสงสัยไม่มีเบรกใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการในสิ่งไหนลุยไปไม่ต้องยัน ร้องดังๆมา ว่าสุดๆเสียเวลาทำไมได้ที่บ้า เล่นไปเลยจะเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนมันทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆยังไม่จบยังไม่จบ ว้าว ว้าว ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะเธอต้องรู้อะไรมันสำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอว่า ที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอกรี๊ดดังๆบอกมาคือ ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ต้องลงไปบิ้วมันหน่อยแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ เอาล่ะ เอาล่ะ ท่อนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ ยกมือขึ้นมาสูงๆใกล้ๆเลยไหมครับทุกคนเลยใครยกขอให้หล่อให้สวยปีใหม่นี้ขอให้โชคดีถูกหวยด้วยเอามา ยกสูงๆตบมือไป น่ารักได้ส่งมาที่ ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอ่ะฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม Whoa, oh, oh. Whoa, oh, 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 oh. Come on. Yeah. ขอบคุณครับ โอ้ หล่อจริงๆ ใช่เลยใช่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกั้ง
สวัสดีครับ อ๋อพี่อยู่น้ำใช่ไหมฮะน้ำนะครับ
กั้งครับเดี๋ยว พี่อยากมีอารมณ์นี้นานแล้ว
อ๋อ
อารมณ์แบบว่ากินน้ำก็กรี๊ด
กินหน่อยกินหน่อย อย่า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 
เมื่อกี้เห็นกั้งเช็ดหน้ายังกรี๊ดพี่จะลองดู
ครับผม
1 2 3
เออดีอยู่ ได้แล้วนี่บอกเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองเช็ดหน้ากั้ง1 2 3
ขอบคุณครับ
เอาไหม เอาไหม ถามเขาก่อนว่าเขาจะให้หรือเปล่า
ให้ใจก็ให้ไปแล้วแค่นี้ให้ได้อยู่แล้ว
แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะให้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ผ้าขนหนูพร้อมเหงื่อของกั้ง เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือสมุดโน้ตพร้อมลายเซ็น
โอ้โหฟินกว่า
กั้งครับเซ็นเลยครับ โอ้โห ขนาดเซ็นยังหล่อ หล่อไหมครับ ถ้าให้ห่อกลับบ้านเอาไหมครับ ผู้หญิงทั้งนั้นที่พูด
ดีแล้วครับ
อะไรนะฮะ
ดีแล้วครับผู้หญิงทางนั้นครับผมครับ
ดีแล้วไงฮะ นะครับผม กั้ง พร้อมลายเซ็นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะบอกกติกาก่อนที่จะบอกกติกาเราถามก่อนวันนี้คุยกับแฟนคลับหน่อยฮะวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างฮะกั้งฮะ
ครับ ครับ ดีใจมากจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่กั้งขึ้นมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ที่บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันหยุดตอนแรกเราก็หวั่นๆเหมือนกันว่าทุกคนจะมีความสุขกับที่บ้านครอบครัวหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
ดีใจมากครับที่ทุกคนมาที่นี่พาซิโอแห่งนี้นะฮะแล้วก็ทำให้วันนี้กั้งก็มีความสุขมากขอบคุณที่ทำให้วันหยุดของกั้งมีความสุขมากๆขอบคุณครับ
กั้งวลากร ยัง กั้งครับ
ยังนะครับ
ยัง ปีใหม่
ครับผม
กั้งวันเพิ่งผ่านคริสต์มาสมาแล้วไป
ใช่ครับ
ที่ไหนมาฮะกั้งฮะ
คริสต์มาสที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ที่ผ่านมาไปที่ไหนมา
ที่ผ่านมานี่ตอนแรกเราพักครับผมเพราะว่าเราเก็บแรงเพื่อมาวันนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
จริงๆไม่พูดเล่นเมื่อวานนี้แบบว่าอยู่บ้านนะฮะเก็บตัวทั้งวัน ใช่ฮะเล่นเกม <laughs> ล้อเล่น
และเรื่องผลงานนะครับกั้งครับตอนนี้
ครับก็ละครที่เพิ่งจบไปนะฮะชื่อว่าทอฝันกับมาวินนะฮะใครได้ดูบ้าง โอ้เยอะมากน่ารักมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไปดูทาง YouTube ได้นะฮะ
ครับผม
น่ารักมากนะฮะแล้วก็ซีรีส์ต่อไปครับผมก็จะมีซีรีส์ต่อไปปีหน้าชื่อเรื่องว่าอะไรรู้ป่ะ รุ่นพี่ The Series ครับผมก็เป็นซีรีส์ที่จะพูดเกี่ยวกับแบบว่ารุ่นพี่ในหลายๆรุ่นในเมืองไทยนะครับอาจจะแบบรุ่นเด็กรุ่นโตอะไรอย่างเงี้ยก้าก็เป็นรุ่นมัธยมเอ้ยมหาลัย
อ๋อ เนี่ย
แหมอยากเด็กลงนิดนึงเป็นรุ่นมหาลัยรุ่นมหาลัย
เอาเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยครับกั้งครับเช็ดหน่อย
ขอบคุณครับ
เช็ดหน่อยนะฮะ
ขอบคุณครับ ก็ฝากติดตามได้ทางช่องวันนะรุ่นพี่ The Series ครับผม
อ๋อนะฮะนี่คือผลงานของหนุ่มกั้งของเรา
ครับผม
แล้วต้องบอกว่าวันนี้ผมบอกตามตรงนะแฟนคลับน้องกั้งเนี่ยหน้าตาดีหมดเลยนะฮะ เดี๋ยว ที่พูดคิดว่าฝันไปแล้วกัน
อ้าว
อันนี้
ยังไงครับ
<laughs> ล้อเล่นน่ารักจริงๆกติกาดีกว่าใครอยากได้ยกมือ
น่ารักจริงๆ
มีมือถือไหมยกมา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  นี่คือโทรศัพท์มือถือ
ครับผม
ซึ่งผมจะบอกเบอร์ดังต่อไปนี้ หากว่าใครโทรมาเป็นสายแรกแล้วได้คุยกับกั้ง แล้วพูดคำว่า The Paseo Park ให้กั้งได้ยิน
ชัดๆเต็มรูหู
เต็มรูหู คนนั้นจะได้ไปทั้งผ้าขนหนูพร้อมเหงื่อ
แล้ว
และสมุดนะ เริ่มต้นที่99 บาทครับผม
ไม่ใช่ประมูลครับผม
อะไรช่วงนี้ร้อนเงิน
ไม่ดีมา
กั้งถือมือถือครับ
มือถือกับกั้งแล้วนะฮะ
โทรมาคนแรกนะครับโทรมาคนแรกนะครับ
เบอร์อะไรเอ่ย ใช้เวลานี้ซับเหงื่อไปด้วย
ซับเหงื่อไปด้วยพี่ซับให้กั้ง
เพื่อความขลังของผ้า
ซับให้ อยากมี moment แบบนี้จังเลย <laughs> อ่ะ โอเค เบอร์0เบอร์0 9 9 5 0 9 5 1 7
เริ่มตอนนี้นะกั้งงงแล้ว
อะไรนะ
เป็นกั้งก็กดไม่ทันขออีกรอบนึงดีกว่า
อะไร เอาอีกรอบนึงเหรอ
อีกรอบนึงฮะ
ถ้ากั้งไม่เบรกพี่ไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเบอร์
ครับ
0 9 5เดี๋ยว
อารมณ์ดี
คือภาพแต่ละคน
สังคมก้มหน้าก้มหน้า
เอาเลยเอา 1 7 9
7 1
6
1ครับ อ้าวงงละสิงงละสิเบอร์อะไรนะ
เอาเร็ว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 เบอร์อะไร
ท่านกำลังเข้าสู่เข้ามาแล้วครับผมเบอร์
เดี๋ยว
0 กั้งหลับแล้ว
ต้องถูกกติกา
สวัสดีครับที่รัก ที่รักอยู่ตรงไหนครับผม ใครอยู่ตรงไหนยกมือขึ้นมาสูงๆเนี่ยโอ้โห ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เดินขึ้นมาได้เลยครับ
ขึ้นมาเลยครับ
เราเริ่มงงแล้วจะคุยทางไหนดี
เขาวางไปแล้ว เบอร์โทรนี้เขาบอกเลยครับว่าหลังจากนี้ไปห้ามโทรเพราะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคนเก็บขยะพาซิโอปาร์ค มีครั้งที่แล้ว
นี่แหละฮะ
เล่นอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วไงครับ
โอ้โหโทรทั้งคืนเลย
โอ้โหฮอตไปเลย
นะฮะ นะครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่วางได้แล้วครับคุณแม่ครับ
ผมเช็ดเหงื่อให้นิดนึงโอเค
คุณแม่
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจัญญาพรค่ะ ที่จริงลูกสาวค่ะ ลูกสาวเขินค่ะ
ไหน
ลูกสาวเป็นคนโทรค่ะนะคะ
แล้วทำไมลูกสาวไม่ขึ้นมาล่ะครับ
ให้คุณแม่รับค่ะ
เราเปิดโอกาสให้คุณแทะลมเต็มที่มาเร็ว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 ลูกสาวเร็ว เร็ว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 
ลูกสาวเป็นคนถ่ายภาพด้วยค่ะ
โอ้โห นะครับโอ้โหน้องครับน้องแต่งตัวมากินขันโตกนะครับ โคตรจะล้านนาเลย <laughs> เกินโอ้โหตาตึงโยงตาตึงท้องโยง
ได้เกิน
ล้านนามาก
คุณลูกสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อเนิร์ด
ชื่อเนิร์ดนะฮะ
เนิร์ดเนิร์ดพี่ให้เนิร์ดทำสักอย่างหนึ่งเนิร์ดอยากทำอะไรตอนนี้
โอเค
ทำอะไรเนิร์ดอยากทำอะไร ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่
ถ่ายรูปคู่ ขึ้นมาขนาดนี้เซลฟี่เลยไหม
เซลฟี่เซลฟี่
โอเค
เนิร์ดมาอยู่ตรงกลางเวทีนะฮะให้แสงสว่างนะฮะโอ้ไปหลบซะอยู่ลืมใช่ครับ
ครับผม ขออนุญาตเซลฟี่ใกล้ชิดนิดนึงฮะ
โอเคเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
ขอบคุณครับ
อ่ะมอบเป็นของรางวัลให้ครับ
นี่นะฮะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค นี่ด้วยนะฮะผ้าพิเศษ ขอร้องกลับไปซักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วย และกั้งครับ
ครับผม
มาครั้งนี้มาที่นี่ต้องเป็นธรรมเนียมฮะ
ครับ
เราต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับทุกคนเพราะเราคือคนของสังคม
ยินดี
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับพี่กั้งกันเรียนเชิญพี่เก๋ด้วยนะครับเรียนเชิญพี่เก๋ด้วยนะขึ้นบนเวทีเลยนะฮะเรียนเชิญทีมงานพาซิโอด้วยนะครับขึ้นมาบนเวทีนะฮะถ่ายเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่
โอเค ครับผม ใครมีป้ายไฟวิ่งเข้ามาหน่อย
ถ่ายเซลฟี่กัน
มาเลยนะ
น้องไอ้น้องไอ้เร็ว
มาถ่ายรูปกันครับ
เดี๋ยวขอหนึ่งช็อตก่อนนะฮะน้อง
ครับ
น้องเดียวก่อน
ได้รับหนึ่งนะ ได้ครับ
ขอน้องก่อนหนึ่งช็อตของน้องก่อนเดียว
โอเคขออนุญาตนะครับเอาเรานั่งเลยเนาะ
โอเค เอา